จ้าพ้อกันอีกแล้วต่อมากะสิยาวไปเลยจ้ากะสิพาไปเบิ่งพิพิธภัณฑ์ชาวกวยชาวกวยเนี่ยก็คือ เป็นแบบว่าคล้ายๆว่าชาวซวยจ้า หรือว่าเอิ้นกวย กะสิไปเบิ่งพิพิธภัณฑ์เพิ่นกะตามรับชมต่อไปเลยจ้า ข่อยกะ เป็นเลือดผสมจ้าทั้งกวยทั้ง ลาวทั้งเขมรทั้งไทยจ้า พาตามกันไปเบิ่งเลยจ้า ตรงนี้แหละจ้าเป็นพิพิธภัณฑ์ของโรงทอ ผ้าไหม ของชาวกวยชาวกวยนี่ก็คือเป็น ซวยเนาะแม่นบ่จ้า จ้า
สวยเป็นกวย
จ้า
กวยกับสวยก็เหมือนกัน
อ๋อจ้าขออนุญาตถามคุณแม่นะจะเป็นแบบว่าจะเป็นชาวซวยนี่ กับเขมรกับคล้ายกันบ่จ้า
คล้ายๆกัน
อ๋อจ้าสถานที่นี่ก็
เหมือนกันนั่นแหละ
อ๋อจ้าขอบคุณหลายๆจ้าขออนุญาตถ่ายเบิ่งจ้า
จ้า
สถานสิ่งแวดล้อมอันนี้ทอผ้าไหมของ ชาวบ้านจ้า ถ้าผู้ใดสนใจก็มาสั่งสินค้าได้นะจ๊ะ
ได้นะจ๊ะ
ตามเข้ามาเรื่อยๆเพิ่นว่าแถวนี้เพิ่นบ่ค่อยมีคนเข้ามาปานใด จ้า เป็นพิพิธภัณฑ์จ้า จะภาพก็จะมืดแน่จะน้อยได้จ้ะว่าอยู่ใต้ถุน
มีแดดก็มืดแน่ค่ะ
จ้าภาษาสวยข่อยก็เว้าบ่ค่อยเป็นดอก อันทว่าจิดุ้งอิหยังพวกนี้แต่ว่าพี่น้องแม่ข่อยแล้วคนบางกะโพดนี่ล่ะจ้า
อยู่บ้านใดเด้อ
เดี๋ยวนี้ข่อยอยู่บางกระเบื้อง
กระเบื้องอยู่ไสเนาะ
จ้ากระเบื้องหน้าหนองไผ่จ้า
ดูหน้าหนองไผ่
พวกไอ้ น้าสาวหมวยน้าสาวอ๋อยจ้าพี่น้องข่อยจ้า นี่ล่ะจ้าพิพิธภัณฑ์เพิ่นก็สิต่อไปก็สิพาขึ้นไปข้างบนเยี่ยมชม
ขึ้นข้างบนข้างล่าง
จ้า ทำที่นี่อัน Amazing บ่จ้าคุณแม่ Amazing ก็คือว่ามีความสุขแฮปปี้สินะ
จ้าจ้า
<laughs> จ้า จ้าตามไปข้างบนเจ้าไปจ้า
จ้า มีความสุขดีค่ะ
จ้าสถานที่เพิ่น ขออนุญาตเพิ่นเรียบร้อยแล้วก็สิภาพก็สิมีมืดแน่จ้า ตามขึ้นไป เรื่อยๆเลยจ้า อันนี้มีแมว แมวจ๋าขออนุญาตขึ้นหน่อยจ้าแมวจ๋า จ้า ขออนุญาตขึ้นหน่อยนะจ๊ะ สถานที่เพิ่นสวยงามเป็นบ้านแบบใหม่โบราณบ้านสมัยแต่ก่อน จ้าเป็นพิพิธภัณฑ์ จ้าอันนี้เป็นแบบว่าของทำอาหาร กระต่ายขูดบักพร้าว โบมอันนี้ก็เป็นไอ้ของนาคเพิ่นใส่ในการบวชเพิ่นเก็บมาสะสมไว้ ให้ เป็นหมวดหมู่ให้ไอ้ประชาชน ได้มาศึกษาหาความรู้ ข้อยนี่ก็ได้ความรู้นำ อันนี้ปกกะล้อยังน้อนี่ อ๋อ จ้ะ เป็นที่พิพิธภัณฑ์จ้ะ หลายสิ่งหลายอย่างสวยงาม จะมีแนวหาปลาหาหยังโบราณ ให้เพื่อนๆได้แวะมาชมอันนี้ก็ซุ้ม แนวหาปลาเพิ่น ตามไปเบิ่งเรื่อยๆจะมีไส้ใหญ่ ของไส้แล้วก็มีเขียนให้เบิ่งจ้ะ ข้างบนนี่ก็จะมืดแน่เด้อจ้ะ นี่จ้ะสมัยแต่ก่อน พวกเกี่ยวกับ อักไหมพวก ในการทำผ้ามุ้งผ้าไหมก็สวยพวกนี้ ของเก่าๆก็เหลือหลาย กระด้งพวกนี้จะมีเหือ แบบโบราณแบบเก่าๆน้อยๆ นี่จ้ะ นี่เป็นเกี่ยวกับ ของเก่าๆ ที่เพิ่นได้สะสมเอาไว้ให้ลูกหลานเนี่ยอนุชนคนรุ่นต่อไปได้เบิ่งจ้ะ นี่จ้ะ เครื่องหั่นใบยาสูบ แบบเก่า เนี่ยเป็นแบบ ไอ้ข้อยก็เว้าบ่ถูกปานใดแต่ว่าคิดว่าน่าสิเป็นเกี่ยวกับ อุปกรณ์เกี่ยวกับช้าง อันนี้ก็เป็นไอ้ที่เพิ่นบนหลังช้างไว้นั่ง ของเก่าๆจ้ะ ของเก่าๆได้เก็บสะสมไว้ให้ได้เห็น จ้ะ มาเบิ่งกันเลยจ้ะ วัตถุเก่าล้ำค่า จ้ะ วัตถุเก่าล้ำค่า สถานที่สวยงามได้เก็บอนุรักษ์ไว้เพื่อเป็นเอิ้นว่าฝรั่งว่า forget me not อย่าลืมฉัน ก็สิได้ไอ้ตามต่อไปเบิ่งสถานที่ใหม่ๆในที่รอบบริเวณของวัดป่าอาเจียงในช่วงต่อไปจ้า